สวัสดีครับมาพบกับรายการอิหยังวะ EP หกสิบแปด นะครับกระผม รายการอิหยังวะเป็นรายการที่เอาข่าวเรื่องเล่าต่างๆนาทั่วโลกทั่วโซเชียลครับมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่ง react ว่าเฮ้ยมีเรื่องราวอิหยังวะเกิดขึ้นบนโลกนี้ด้วยเหรอใครชื่นชอบคอนเทนต์นี้ครับเจอทุกวันจันทร์แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปอินเสิร์ตแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ขออภัยด้วย <laughs> มาดึกก็เลยอย่างเงี้ยแหละครับมีพูดเร็วพูดช้ากันบ้างแต่จะพยายามเล่าให้รู้เรื่องแล้วกัน ไปดูดีกว่าครับวันนี้มีเรื่องราวอิหยังวะอะไรบ้างนะครับไป แก้เผ็ดนายจ้างโดนไล่ออกฟ้าผ่าเพราะลาไปงานแต่งงานสาวเคืองขอลางานแต่งงานสามวันเจ้านายปฏิเสธแถมไล่ออกแก้เผ็ดแบบนี้ได้เงินสะใจด้วยฮะ เอาซะอยากรู้เลยว่าเขาทำอะไรกันเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูเนื้อข่าวย่อๆแล้วก็เนื้อข่าวเต็มๆกันดีกว่าเรื่องราวนี้เขาเกิดขึ้นอะไรยังไงครับไป เรื่องราวเนื้อข่าวย่อๆเรื่องราวนี้ครับเกิดขึ้นที่ประเทศจีนนะครับเจ้าสาวขอลางานไปแต่งงานสามวันนะครับเจ้านายไม่อนุมัติครับบอกว่าลาแบบนี้ไม่จำเป็นครับเมื่อเจ้าสาวกลับมาจากงานแต่งครับเจ้านายบอกไล่ออกครับเธอจึงเอาเรื่องนี้ครับไปฟ้องศาลสุดท้ายครับได้ค่าชดเชยเป็นจำนวนเงินประมาณหนึ่งครับสะใจจริงๆแทนคนลูกจ้างเลยนะ เดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวเต็มๆว่าเรื่องราวนี้เกิดขึ้นอะไรไงครับไป อ่าครับเรื่องราวนี้ครับเกิดขึ้นเมื่อช่วงต้นปีครับสองพันยี่สิบสี่นะครับศาลประชาชนครับเขตฉีจึงซานนะครับกรุงปักกิ่งประเทศจีนนะครับได้พิจารณาพิเศษครับในกรณีหนึ่งครับโดยฟ้องผู้ต้องหาครับคุณเทาครับนามสมมตินะครับหญิงสาวที่เคยทำงานกับบริษัทแห่งหนึ่งในปักกิ่งครับและได้ยื่นฟ้องร้องบริษัทเก่าเพื่อเรียกร้องค่าชดเชยครับหลังจากถูกไล่ออกโดยไม่เป็นธรรมนะครับอืมโดยเรื่องราวนี้ครับตามการรายงานของสำนักข่าวโซฮูนะครับคุณเทาครับวางแผนที่จะจัดงานแต่งงานกับคู่ชีวิตครับในวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม นะครับดังนั้นครับในต้นเดือนตุลาคมนะครับเธอจึงยื่นขอลาหยุดเป็นเวลา สาม วันนะครับให้กับผู้บริหารของบริษัทครับเพื่อจะเดินทางกลับบ้านไปจัดงานแต่งงานนะครับโดยเธอระบุว่าจะลาหยุดในระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบ พฤศจิกายนครับอย่างไรก็ตามครับเมื่อใกล้ถึงวันแต่งงานครับนายจ้างของคุณเทาเพิ่งตอบกลับมาว่าเขาไม่อนุมัติกับคำขอลาหยุดแบบนี้ครับฮะได้เหรอ และในขณะนั้นครับการเตรียมงานแต่งของคุณเทาครับได้เสร็จสิ้นไปแล้วด้วยนะครับทั้งการจองสถานที่ครับอาหารและการส่งการ์ดเชิญไปยังแขกที่มาร่วมงานนะครับดังนั้นเธอจึงไม่สามารถเลื่อนงานแต่งออกไปได้นะครับแม้จะไม่ได้รับการอนุมัติจากนายจ้างให้ลาหยุดก็ตามนะครับและคุณเทาก็ยังคงเดินทางกลับบ้านครับและจัดงานแต่งงานตามที่วางแผนไว้อย่างข้างต้นนะครับและเรื่องราวนี้ครับเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิดครับว่าหลังจากงานแต่งงานเสร็จสิ้นและกลับมาทำงานนะครับพบว่าได้รับคำสั่งเลิกจ้างนะครับโดยอ้างว่าเธอขาดงานโดยไม่มีเหตุผลเป็นเวลาสามวันติดต่อกันนะครับและถือว่าเป็นการละเมิดกฎของบริษัทนะครับและบริษัทจึงตัดสินใจยกเลิกสัญญาจ้างของเธอครับคุณเทาเห็นว่าการเลิกจ้างของบริษัทเป็นการละเมิดกฎหมายครับจึงตัดสินใจฟ้องร้องต่อศาลนะครับ และในศาลครับคุณเทาได้ให้การว่าครับการขอลาหยุดเพื่อจัดงานแต่งงานเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของผู้ทำงานครับดังนั้นครับการที่บริษัทไม่อนุมัติต่อคำขอของเธอครับจึงถือเป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลนะครับอีกทั้งจำนวนวันหยุดที่เธอขอลาก็ถือว่าเหมาะสมนะครับจึงเห็นว่าเหตุผลที่บริษัทกล่าวว่าเธอละเมิดระเบียบบริษัทไม่เป็นธรรมนั้นครับและการเลิกจ้างของบริษัทถือว่าเป็นการละเมิดกฎหมายครับเธอจึงเรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทเป็นค่าชดเชยครับและของเงินเดือนที่ยังไม่ได้รับด้วยนะครับโอ้สุดยอดจริงครับและในกรณีนี้นะครับศาลพิจารณาว่านะครับการที่คุณเทาครับขอลาหยุดเพื่อจัดงานแต่งงานครับเป็นเรื่องที่เหมาะสมแล้วนะครับและเธอได้ดำเนินการตามขั้นตอนที่จำเป็นในการใช้สิทธิ์นี้แล้วด้วยครับในขณะที่บริษัทครับกลับไม่ตอบสนองในการคำขอหยุดลาของเธอได้ทันเวลาและใช้เรื่องนี้ครับเป็นข้ออ้างดังกล่าวในการไล่ออกเธอนะครับหรือการไล่เธอออกนะครับถือว่าไม่เป็นธรรมครับดังนั้นครับศาลจึงตัดสินให้บริษัทต้องชดเชยให้คุณเทาครับเป็นจำนวน สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หยวนนะครับหรือประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับอืมและเรื่องราวนี้ครับบริษัทจึงไม่พอใจกับคำตัดสินของศาลในระดับท้องถิ่นครับเนื่องจากก่อนหน้านี้ครับได้ให้เหตุผลไปแล้วว่าเดือนพฤศจิกายนครับเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างยุ่งครับดังนั้นครับการปฏิเสธคำขอลาหยุดของพนักงานจึงเป็นการตัดสินใจที่สมเหตุสมผลนะครับและจึงได้ยื่นอุทธรณ์ต่อศาลสูง แต่อย่างไรก็ตามนะครับหลังจากศาลสูงพิจารณาคดีแล้วครับได้ตัดสินปฏิเสธการอุทธรณ์ครับและยังคงคำตัดสินเดิมนะครับ อ๋อ แล้วเรื่องราวนี้ครับได้ถูกเผยแพร่ไปยังโซเชียลมีเดียนะครับก็ได้รับความสนใจจากผู้คนจำนวนมากนะครับและผู้คนส่วนใหญ่คิดเห็นไปทางว่าไม่พอใจกับการปฏิบัติงานที่เข้มงวดและไม่ยุติธรรมของบริษัทนะครับเนื่องจากตามกฎหมายแรงงานของจีนนะครับพนักงานสามารถลาหยุดได้สามวันครับเพื่อจัดงานแต่งงานครับและในช่วงเวลาดังกล่าวยังคงได้รับเงินเดือนตามปกติครับและทั้งนี้ครับหากการหยุดยาวเกินกว่ากฎหมายกำหนดครับพนักงานสามารถตกลงกับนายจ้างเพื่อหยุดงานโดยไม่รับค่าจ้างได้เช่นเดียวกันนะครับอ๋อมีการอารมณ์อร่วยนั่นเองครับ สุดยอดไปเลยครับเนี่ยแม่เพิ่งชนะมะเร็งมาเที่ยวไทยฉลองขากลับจบชีวิตบนเจจูแอร์นะครับขออนุญาตอ่านด้วยน้ำเสียงแบบนี้นะครับเพราะเป็นการไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิตบนเครื่องบินลำนี้นะครับเอาละครับอ่านต่อนะครับแม่เลี้ยงเดี่ยวชนะมะเร็งฉลองด้วยการมาเที่ยวไทยสลดขากลับจบชีวิตบนเจจูแอร์นะครับก็คล้ายๆแบบเดิมนะครับขออนุญาตครับไปอ่านเนื้อข่าวย่อๆแล้วก็เนื้อข่าวเต็มๆครับไป เนื้อข่าวเต็มๆนะครับเศร้าใจมากจริงกับเรื่องนี้นะครับแม่เลี้ยงเดี่ยวครับชาวเกาหลีครับเพิ่งเอาชนะโรคมะเร็งมาได้นะครับเดินทางมาเที่ยวไทยแบบฉลองครับแล้วกลับเครื่องบินเชจูแอร์นะครับประสบอุบัติเหตุนะครับขอแสดงความเสียใจไว้ด้วยนะครับก็ ไม่ขอเล่าอะไรมากแต่อยากให้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็อยากให้รู้สึกว่า เป็นกำลังใจให้กับคนที่สูญเสียนะครับเดี๋ยวไปดูเนื้อข่าวเต็มครับว่าเรื่องราวนี้เขามีอะไรยังไงครับไป โดยเรื่องราวนี้ครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเกิดอุบัติเหตุเกี่ยวกับเครื่องบินครั้งใหญ่ครับในเกาหลีใต้ครับจากกรณีเกิดเหตุการณ์เครื่องบิน Boeing เจ็ดสามเจ็ด ครับขีดแปด เอ เอส นะครับของสายการบิน Jeju Air นะครับเที่ยวบิน สองสองหนึ่งหก ครับบรรทุกผู้โดยสาร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คนนะครับและลูกเรือ หก คนครับรวมเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คนนะครับเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิครับประเทศไทยไปยังท่าอากาศยานนานาชาติมูอันนะครับและทางตะวันออกเฉียงใต้นะครับขออภัยครับทางตะวันตกเฉียงใต้ของเกาหลีใต้นะครับก่อนเครื่องบินครับจะประสบอุบัติเหตุถลายออกนอกรันเวย์ครับแล้วพุ่งชนกำแพงของสนามบินครับทำให้เกิดเหตุไฟลุกไหม้นะครับ และทางการระบุว่านะครับมีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า คนครับรอดชีวิตเพียง สอง คนครับในขณะที่ครอบครัวของผู้โดยสารที่เฝ้ารอข่าวนะครับอยู่ที่สนามบินต่างเศร้าโศกเสียใจอย่างยิ่งนะครับหนึ่งในนั้นครับคือคู่พี่น้องครับที่สูญเสียแม่ผู้เป็นเสาหลักของครอบครัวนะครับซึ่งเพิ่งหายจากโรคมะเร็งได้ไม่นานนะครับ โดยเรื่องราวนี้ครับจากการรายงานของยอนฮับนิวส์นะครับระบุว่านะครับคุณแม่นามสกุลคิมครับผู้ป่วยมะเร็งกระเพาะอาหารระยะที่สามนะครับได้รับการวินิจฉัยในฤดูใบไม้ร่วงปีที่แล้วนะครับหลังจากการผ่ารักษาอย่างเข้มข้นครับเธอได้รับข่าวดีว่าอาการดีขึ้นภายในเดือนพฤศจิกายนปีนี้นะครับเพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะเหนือโรคร้ายนะครับเธอได้เดินทางมาเที่ยวประเทศไทยกับเพื่อนนะครับแต่กลับต้องพบจุดจบอันน่าเศร้าบนเที่ยวบินขากลับนะครับ เรื่องนี้ครับทำให้คุณคิมต้องทิ้งลูกชายวัย ยี่สิบสอง ปีครับซึ่งกำลังเรียนมหาวิทยาลัยและลูกสาววัย สิบห้า ปีไว้เบื้องหลังนะครับลูกชายเล่าว่าครับแม่เขาต้องสู้กับความเจ็บปวดและความอ่อนแอทางการรักษานะครับโดยภาพนั้นยังติดอยู่ในหัวใจของเขาเสมอนะครับก่อนเกิดเหตุคืนหนึ่งครับแม่ได้ส่งข้อความบอกว่าส้มจากเกาะเจจูที่พี่สาวส่งมาให้ได้วางไว้หน้าประตูแล้วซึ่งกลายเป็นบทสนทนาสุดท้ายระหว่างแม่กับลูกชายนะครับ โหอ่านรู้สึกแบบ สุดยอดจริงครับโดยเรื่องราวนี้นะครับลูกชายเปิดเผยว่านะครับพ่อแม่ของเขาแยกทางกันเมื่อสิบปีที่แล้วนะครับโดยผู้เป็นแม่เลี้ยงดูเขาและน้องสาวมาโดยลำพังนะครับและพ่อก็เสียชีวิตไปเมื่อ สองถึงสาม ปีก่อนนะครับการสูญเสียแม่ครั้งนี้นะครับเป็นการสูญเสียที่เขาต้องพิจารณาหยุดเรียนเพื่อหาเงินดูแลเลี้ยงตัวเองและน้องสาววัยมัธยมนะครับและเขาก็พูดต่อว่านะครับตอนนี้เหลือเพียงผมกับน้องสาวเราไม่รู้ว่าชีวิตต่อไปจะเป็นอย่างไรและเขากล่าวด้วยความรู้สึกอัดอั้นและเจ็บปวดนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับและเหตุการณ์นี้ครับสะท้อนให้เห็นถึงผลกระทบอันลึกซึ้งของอุบัติเหตุครับซึ่งไม่มีใครอยากให้เกิดหรอกครับซึ่งไม่เพียงแต่ทำให้ผู้คนชีวิตผู้โดยสารและลูกเรือครับแต่ทิ้งความโศกเศร้าและความลำบากของครอบครัวไว้เบื้องหลังอย่างไม่สิ้นสุดด้วยนะครับอุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดแต่เกิดแล้วเราก็ช่วยเป็นกำลังใจให้แต่ทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ เป็นอย่างไรบ้างครับกับ อี พี นี้ต้องขออภัยด้วยบางทีต้องมีมูดมีโทนอะไรอย่างนี้นะครับต้องขออภัยที่เอาเรื่องมาเล่าเพราะรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ทัชใจจริงๆนะครับมาช้าแต่มาชัวร์นะครับใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ครับเจอทุกวันจันทร์และเจอทุกวันในคอนเทนต์ต่างๆนานานะครับอย่าลืมครับฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับเป็นส่วนแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณฮะ Good night.